วันนี้ดิฉันให้คำมั่นสัญญาค่ะ ว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณท่านอดีตนายกเศรษฐาทวีสิน ที่ท่านได้ทุ่มเท แรงกาย แรงใจทำเพื่อประเทศชาติตลอด1 ปีที่ผ่านมาค่ะ ถึงแม้ดิฉันเอง จะไม่ได้วางแผน ในการเป็นนายกในครั้งนี้มาก่อน แต่ขอให้ทุกท่านมั่นใจค่ะ ว่าดิฉันพร้อม และก็เต็มใจ ที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างสุดความสามารถค่ะ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เป็นตำแหน่งที่ มีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ พาประเทศชาติ ผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหาต่างๆ แล้วก็แน่นอนค่ะ ประเทศไทยของเรา ยังมีปัญหาเรื่องปากท้องที่รอการแก้ไขอยู่ และดิฉันตั้งใจค่ะ ว่าการได้รับตำแหน่งนี้ ดิฉันมีความมุ่งมั่น ในการทำให้ปากท้องของพี่น้องประชาชนดีขึ้น ดิฉันมีความตั้งใจ ที่จะผลักดันนโยบายทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เป็นปัญหาของยาเสพติด หรือ ระบบสุขภาพทั่วหน้า 30 บาทรักษาทุกที่ และแน่นอนค่ะ ดิฉันยังคงจะผลักดัน นโยบาย Thailand Soft Power อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ที่ได้เริ่มทำมาตั้งแต่ต้นค่ะ ดิฉันมีความตั้งใจ ที่จะ ร่วมงาน กับทุกภาคส่วน เพื่อที่จะผลักดันนโยบายต่างๆเหล่านี้ให้สำเร็จลุล่วง และก็ขอให้ทุกท่านได้ติดตาม การแถลงนโยบายอย่างเป็นรูปธรรม ได้ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ สุดท้ายดิฉันอยากจะขอขอบคุณ พลังที่สำคัญที่สุด พลังอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือพลังของพี่น้องประชาชนค่ะ ทั้งที่เลือกดิฉัน และไม่ได้เลือกดิฉัน ดิฉันขอสัญญาว่า จะทำหน้าที่นี้อย่างเต็มความสามารถ โดยที่ไม่มีการ แบ่งแยก ความแตกต่างทุกเพศ ทุกวัย ทุกความหลากหลาย ดิฉัน ในฐานะ ของนายกรัฐมนตรี คนที่ 31 ในฐานะแม่ ในฐานะลูก ในฐานะเพื่อน ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ที่จะทำให้ประเทศไทยทุกตารางนิ้ว เป็นพื้นที่ของโอกาส เป็นพื้นที่ที่คนไทยทุกๆคน จะกล้ามีความฝัน กล้ามีความคิดที่สร้างสรรค์ และกล้ากำหนดอนาคตของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ